สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ สิบสี่ นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ ห้า เรื่องหนูน้อยบ้านนาค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ สี่จุดสาม ช่วยคุณย่าจัดผลไม้ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันเขียนโปรแกรมนะคะ โดยใช้บัตรคำสั่งนำผลไม้มาใส่ลงในตะกร้านะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษใต้บัตรคำสั่งลงไปในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนหลายคนได้ส่งงานให้กับครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งนะ นักเรียนสามารถตามงานได้ที่ YouTube ของครูเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันค่ะ ในบทที่ ห้า นี้นะคะ บอกชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และบอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ค่ะ บทนี้เป็นบทใหม่แล้วนะคะ ในบทที่ ห้า เรื่องหนูน้อยบ้านนา เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอการเรียนการสอนจากสสวทเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์และประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามไปเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกชื่อของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ บอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันค่ะ ช่วยบอกคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆรู้จักให้คุณครูทราบหน่อยสิคะ เด็กๆรู้จักคอมพิวเตอร์อะไรบ้าง ที่เด็กๆคิดไว้เป็นแบบภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามคะ ถ้าเป็นแบบทั้งสามภาพ ถูกทั้งสามภาพเลยค่ะ มาดูข้อที่สองกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สอง ภาพต่อไปนี้เรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพแรกเป็นภาพของแท็บเล็ต ส่วนภาพที่สองนั้นเป็นภาพของโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนะคะ มาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม ภาพใดเป็นท่าทางในการใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเหมาะสมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ภาพแรกเป็นท่าทางที่เหมาะสม เวลาเรานั่งทำงาน ให้เรานั่งหลังตรงนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังค่ะ เอ๊ะ แล้วคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คอมพิวเตอร์ที่เด็กๆคิด กับเรื่องราวของคุณพ่อ น้องโป้ง น้องก้อย และน้องอิ่ม ที่ครูจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวบทที่ห้า หนูน้อยบ้านนากันค่ะ ตามน้องอิ่มไปเลยค่ะ พ่อเป็นเกษตรกรทันสมัย แบ่งพื้นที่ทำนา ทำสวน เลี้ยงปลา ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก้อยถามคุณพ่อว่าคุณพ่อทำอะไรอยู่ คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อกำลังเขียนโปรแกรมให้อิ่มช่วยเก็บเกี่ยวผลไม้ ส่วนโป้งก็สงสัยค่ะว่าเราใช้คอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมได้ด้วยเหรอ พ่อตอบโป้งและก้อยว่าใช่แล้ว นอกจากจะเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งแล้ว เราสามารถเขียนโปรแกรมโดยใช้คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะ โป้งและก้อยสนใจและอยากรู้จักคอมพิวเตอร์ให้มากกว่านี้ค่ะเด็กๆ งั้นเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เช่น กล้องมีไว้คุยกันแบบเห็นหน้า จอภาพมีไว้แสดงข้อมูล เมาส์มีไว้ชี้ตำแหน่งบนจอภาพ ทัชแพด มีไว้ชี้ตำแหน่งบนจอภาพเช่นเดียวกับเมาส์ แป้นพิมพ์มีไว้พิมพ์ข้อความตัวเลขและสัญลักษณ์ พอร์ต ยู เอส บี มีไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เช่น เมาส์ มาดูเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณพ่อกันค่ะ เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณพ่อเรียกว่า แล็ปท็อป หรือโน้ตบุ๊กค่ะ พ่อบอกโป้งและก้อยว่านอกจากนี้ยังมีคอมพิวเตอร์อีกหลายชนิดเลยนะ คุณพ่อบอกว่ายังมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Personal Computer หรือคอมพิวเตอร์ พี ซี แท็บเล็ตคือคอมพิวเตอร์ขนาดพกพา ทำอะไรได้หลายอย่างคล้ายคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเลย สมาร์ทโฟน คือโทรศัพท์เคลื่อนที่ มีแอปพลิเคชันสามารถทำงานได้คล้ายกับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ นอกจากคอมพิวเตอร์ที่ครูได้พูดไป ยังมีคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งคอมพิวเตอร์ในอุปกรณ์ต่างๆ ที่พบในชีวิตประจำวันได้แก่ เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น หม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้า จากการเรียนรู้ที่ผ่านมา ทำให้เราทราบว่าปัจจุบันคอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรา ปัจจุบันสมาร์ทโฟนมีความสามารถคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ และพกพาได้สะดวก เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่เป็นระบบอัตโนมัติ ก็มีคอมพิวเตอร์ฝังอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมสนุกๆกันดีกว่านะคะ เกมที่จะให้เด็กๆเล่นต่อไปนี้เป็นเกมค้นหาภาพค่ะ เด็กๆค้นหาภาพอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย ครูมีเวลาให้เด็กๆ สิบ วินาทีค่ะ ค่ะ เฉลยค่ะเด็กๆ ตามภาพที่เด็กๆได้เห็นนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีอยู่ในภาพก็ได้แก่ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ หม้อหุงข้าว แท็บเล็ต เครื่องซักผ้า สมาร์ทโฟนของน้องอิ่มค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆตอบถูกกี่ข้อคะ ได้เล่นเกมกันแล้วสนุกไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กันค่ะ คุณพ่อกำลังบอกโป้งและก้อยว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์มากมาย โป้งและก้อยสนใจค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ คอมพิวเตอร์ใช้เล่นเกมได้ แต่คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆเล่นเกมการศึกษาดีกว่านะคะ คอมพิวเตอร์ยังใช้สำหรับค้นหาข้อมูลได้ คอมพิวเตอร์ใช้พิมพ์เอกสาร คอมพิวเตอร์ใช้วาดภาพได้ค่ะ ซึ่งการวาดภาพนี้เด็กๆจะคุ้นเคยดีนะคะ ใช้เป็นตารางคำนวณได้ด้วยนะคะเด็กๆ คอมพิวเตอร์ยังใช้ดูหนังฟังเพลงได้ด้วยค่ะ เทคโนโลยีหลายชนิดบนโลกใช้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์ ในกิจกรรมนี้จะเป็นการจับคู่ภาพอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กับหน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาจับคู่ภาพไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูหน้าที่แรกกันค่ะ ถ่ายภาพนิ่งคู่กับอุปกรณ์ตัวใดคะ ใช่แล้วค่ะ ถ่ายภาพนิ่งก็คือกล้องเว็บแคมและแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ หน้าที่ต่อไปใช้แทนเมาส์ เด็กๆคิดว่าอุปกรณ์ตัวใดใช้แทนเมาส์ได้คะ ใช่แล้วค่ะ ทัชแพดนั่นเองค่ะ ใช้แทนเมาส์ได้ หน้าที่ต่อไปบันทึกวิดีโอ คู่กับอุปกรณ์ตัวใดคะ ได้แก่กล้องเว็บแคม และยังมีแท็บเล็ตที่เราใช้บันทึกวิดีโอได้ด้วยค่ะ หน้าที่ต่อไปคลิกสั่งงานคอมพิวเตอร์ ได้แก่อุปกรณ์ตัวใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คลิกสั่งงานคอมพิวเตอร์ก็ได้แก่เมาส์นั่นเอง ต่อไปค่ะ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ เด็กๆคิดว่าอุปกรณ์ตัวใดทำหน้าที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆคะ ใช่แล้วค่ะ ได้แก่ ยู เอส บี port นั่นเอง ซึ่งก็จะอยู่ด้านข้างของโน้ตบุ๊กนะคะ หรือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็จะอยู่บนตัวเครื่องค่ะ ซึ่ง ยู เอส บี port นะคะ ก็จะทำหน้าที่เสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่นเมาส์ แป้นพิมพ์ เป็นต้นค่ะ หน้าที่ต่อไป แสดงภาพ ได้แก่อุปกรณ์ตัวใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แสดงภาพได้แก่ จอภาพ และนอกจากนี้เราอาจใช้แท็บเล็ตในการแสดงภาพได้เช่นกันค่ะ หน้าที่ต่อไปนะคะ ส่งออกเสียง ส่งออกเสียงเด็กๆคิดว่าเป็นอุปกรณ์ตัวใดคะ ถูกต้องค่ะ ส่งออกเสียงได้แก่ลำโพงค่ะ หน้าที่ต่อไปพิมพ์ข้อความ พิมพ์ข้อความได้แก่อุปกรณ์ตัวใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ พิมพ์ข้อความก็ได้แก่แป้นพิมพ์นั่นเอง ซึ่งเด็กๆคุ้นเคยดีนะคะ ต่อไปค่ะ วาดรูป เด็กๆใช้อุปกรณ์ตัวใดในการวาดรูปคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆวาดรูปบนแท็บเล็ต เด็กๆก็จะใช้ปากกาสไตลัส แต่ถ้าเราวาดรูปบนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊ก เราก็อาจจะใช้เมาส์วาดได้นะคะ คำถามชวนคิดจากภาพเด็กๆเคยพบเห็นการใช้คอมพิวเตอร์ที่ใดบ้างคะ กดพักเพื่อทำกิจกรรม กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อ เราจะพบการใช้งานคอมพิวเตอร์ตามสถานที่ต่างๆ เช่น ธนาคาร ห้องสมุด โรงเรียน ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล และสถานที่ทำงานต่างๆ ค่ะเด็กๆ ในคลิปนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์และประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูขอทวนอีกสักรอบหนึ่งค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เช่น เมาส์ แป้นพิมพ์ ปากกาสไตลัส กล้อง จอภาพ ลำโพง และตัวอย่างของเครื่องคอมพิวเตอร์เช่น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์มีอยู่มากมายเลยค่ะ ทั้งช่วยให้เราพิมพ์งานได้ วาดภาพได้ สื่อสารได้ ค้นหาข้อมูลได้ เห็นไหมคะเด็กๆ คอมพิวเตอร์มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว ค่ะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนจากสสวทนะคะ ได้อธิบายถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ รวมไปถึงหน้าที่การใช้งาน อ่ะ เดี๋ยวนะคะ สัปดาห์นี้จะให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบห้า นะคะ ใบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หนึ่ง นะคะ ให้พิจารณาภาพที่กำหนดโดยทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับอุปกรณ์ที่ปรากฏในภาพค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ามีภาพให้เราสองภาพด้วยกันนะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ แล้วก็แท็บเล็ตค่ะ เรามาดูกันว่าในภาพเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะอ่า อันแรกเลยนะคะ ช่องที่หนึ่ง ในรูปแรกคอมพิวเตอร์ พี ซี มีตัวเครื่องไหมคะ มีนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมข้างๆกับจอภาพ อ่า เราเรียกว่าตัวเครื่องนะคะ หยิบดินสอมาแล้วขีดถูกลงไปได้เลยค่ะ มีเมาส์นะคะ มีคีย์บอร์ด มีจอภาพ และมีเครื่องอ่านแผ่นซีดีค่ะ สรุปในรูปแรกนะคะ มีอุปกรณ์ทุกอันเลยค่ะ ตรงกับที่เขียนมา ต่อไปข้อที่สองนะคะ แท็บเล็ตค่ะ แท็บเล็ตมีตัวเครื่องนะคะ อยู่ภายในแท็บเล็ต ถ้าไม่มีตัวเครื่องไม่มีโปรแกรมหรืออุปกรณ์เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้แท็บเล็ตได้ แต่ไม่มีเมาส์นะคะ ไม่มีคีย์บอร์ด เพราะว่าได้พิมพ์ลงไปกับหน้าจอเลยนะคะ มีจอภาพนะคะ แล้วก็ไม่มีเครื่องอ่านแผ่นซีดีค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อที่สองจะขีดถูกแค่สองขีดเท่านั้นก็คือตัวเครื่องและจอภาพค่ะ เราสามารถทัชสกรีนหรือว่าใช้มือจิ้มลงไปได้เลย เราก็เลยไม่มีเมาส์แล้วก็ไม่มีคีย์บอร์ดนะคะ เราใช้หน้าจอสัมผัส อ่า มีแค่นี้นะคะ อีกหน้านึงค่ะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ โจทย์ให้ระบายสีอุปกรณ์ที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ แต่ไม่มีในแท็บเล็ตนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ครูมีรูปให้สองรูป มีอุปกรณ์ตั้งโต๊ะ แล้วก็มีแท็บเล็ตให้นะคะ ให้ดูว่ามีอยู่ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แต่ไม่มีในแท็บเล็ตนะคะ อะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยนะคะ ครูก็หยิบสีมาระบายก็คือเมาส์นั่นเองค่ะ อ่า จริงๆเนี่ยแท็บเล็ตมีตัวเครื่องนะคะ อยู่ภายในแท็บเล็ตอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยมีเมาส์นะคะ แต่แท็บเล็ตไม่มีเมาส์ค่ะ ต่อไปคีย์บอร์ดค่ะ อ่า หยิบสีมาระบายได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีชมพูเหมือนครูนะคะ นักเรียนสามารถใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ คีย์บอร์ดจะมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ แต่ไม่มีอยู่ในแท็บเล็ตนะคะ เพราะว่าแท็บเล็ตเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนสามารถพิมพ์ลงไปได้เลย ต่อไปค่ะ เครื่องอ่านแผ่นซีดีค่ะ นะคะ ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยจะมีแถบเป็นถาดยื่นออกมาให้เราสามารถใส่แผ่นซีดีลงไปได้นะคะ แต่ว่าในแท็บเล็ตไม่มีที่ใส่แผ่นซีดีค่ะ แต่ที่แท็บเล็ตมีก็คือมีตัวเครื่องและก็มีจอภาพนั่นเอง ในใบ ที่หน้าที่สิบหกก็มีแค่นี้นะคะ เด็กๆสามารถหยุดคลิปแล้วก็ระบายสีได้นะคะ อ่ะ นักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานมาที่ ไลน์ Official เดิมเลยนะคะ ใครสงสัยอะไรสามารถติดต่อสอบถามครูได้ทาง ไลน์ Official เลย แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปย้อนหลังนะคะ สามารถดูได้ที่ YouTube ช่องของครูเหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ